โชยุ มิริน ปลาโอแห้ง เส้นโซบะของวัน เส้นโซเมนของพี่แวว วันนี้นะคะเราจะมาทำโซบะเย็นกับโซเมนเย็นค่ะ เป็นเมนูประจำบ้านววอีกแล้ว เป็นเมนูที่พ่อทำบ่อยมาก และเราก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากจนอยากจะแบบเอามาแอดไวซ์เดอร์ให้ทุกคนรู้จักกันค่ะ
เนี่ยเก่งอังกฤษหวยเลข ส่วนเนี่ยเก่งเลขหวยอังกฤษ แล้วได้เกรดเฉลี่ยเท่ากัน
อร่อยมาก อร่อยมาก เมนูนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้ค่ะในช่วงล็อกดาวน์คุณปู่นะคะ หรือก็คือคุณพ่อของววนี่เองเนี่ยรู้สึกสงสารหลานที่แบบหลานก็วอวอแบบคิดถึงประเทศญี่ปุ่นมาก แต่ว่าไม่สามารถไปประเทศญี่ปุ่นได้ แล้วก็ไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นก็ไม่ได้ คุณปู่ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะทำอะไรเพื่อจรรโลงจิตใจหลานหน่อย แล้วก็เมนูที่ปู่พอทำได้ แล้วก็ทุกคนกินได้ทั้งบ้านหมายถึงว่าคุณแม่ก็กินได้เพราะคุณแม่ไม่กินเนื้อสัตว์ ก็คือเมนูโซบะเย็นกับโซเมนเย็นนั่นเองค่ะ
เราจะมาเริ่มทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ ซึ่งน้ำจิ้มเรียกว่าซึยุนั่นเองค่ะ มีส่วนประกอบแค่ สี่ อย่างเท่านั้น นั่นก็คือโชยุ มิริน น้ำเปล่านะคะ แล้วก็สุดท้ายคือปลาโอค่ะ
เริ่มต้นทำยังไงคะ
ตัวเลขมหัศจรรย์ของน้ำซึยุสูตรพ่อก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งต่อสี่ นั่นก็คือโชยุหนึ่งส่วน
อ่า
มิรินหนึ่งส่วน และน้ำสี่ส่วน
อืม
หนึ่งส่วนของเราจะคือหนึ่งส่วนสามถ้วย
โอเค
อ่ะ เริ่มจากโชยุหนึ่งส่วนค่ะ เทลงไปใส่หม้อจ้า ต่อไป มิรินหนึ่งส่วน
มิรินคืออะไรคะ เล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
มิรินคืออะไรคะ
นี่ค่ะ มันเป็นเหล้า มันเป็นเหล้า เห็นไหม
มันเป็นข้าวหมักอะเพราะฉะนั้นรสชาติของมิรินจะออกหวานนะคะ ตวงมิรินหนึ่งส่วนคือเท่าไหร่คะ อีกทีนึง
หนึ่งส่วนสาม
เทมิรินลงหม้อค่ะ อันต่อไปจะเป็นอันที่ยากที่สุดจะขอทดสอบความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่ห่างหายไปนานของวัน
โอ๊ยไม่ได้คณิตศาสตร์คือไม่ได้
ขอถามว่าสี่ส่วนของน้ำเปล่านั้น ถ้าหนึ่งส่วนคือหนึ่งส่วนสาม สี่ส่วนคือกี่ถ้วยคะ
หนึ่งส่วนสามคูณสี่ค่ะ
เป็นเท่าไหร่คะ มึง มึง
มันต้องคูณบนคูณล่างว่า
มึงหนึ่งส่วนสามไปสี่ครั้งเป็นเท่าไหร่
ก็หนึ่งถ้วยไง
หนึ่งส่วนสามไปสี่ครั้ง ตายแล้วฉันเดาฉันเดาไม่มีผิดว่าอีวันต้องคิดไม่ออก เนี่ยเก่งอังกฤษหวยเลข ส่วนเนี่ยเก่งเลขหวยอังกฤษ แล้วได้เกรดเฉลี่ยเท่ากัน
ก็ถัวเฉลี่ยไงคะ ก็คือฉลาดเท่ากัน
หนึ่งส่วนสามถ้วยไปสี่ครั้ง เท่าไหร่
ก็หนึ่งส่วนสามคูณสี่
เป็นเท่าไหร่
สี่ส่วนสาม
สี่ส่วนสามคือกี่ถ้วย
ถ้วยกับอีกนิดนึง
ถ้วยกับเท่าไหร่
ถ้วยกับอีกหนึ่งส่วนสาม
ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นรอบแรกที่เทก็คือเทให้ได้หนึ่งถ้วยและอีกรอบหนึ่งก็เทให้ได้หนึ่งส่วนสามโอ้ย
โอ้ย เราเรียนเลขกันไปเพราะอย่างนี้เองนี่ค่ะ
อ่ะพอเราผสมทุกอย่างในหม้อนี้เสร็จแล้วนะคะ ingredient ลับอย่างสุดท้ายนะคะก็คือปลาโอแห้งค่ะหรือที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโบนิโตะเราเคยเราเคยไปเดินตลาดที่ญี่ปุ่นแล้วเราก็ไปเห็นว่าอ๋อปลาโอแห้งก่อนที่มันจะเป็นฝอยๆอย่างเงี้ยคือมันเป็นปลาแบบปลาแห้งแบบทั้งชิ้นอย่างเงี้ยเขา
แข่งโป๊เหมือนไม้เลยอ่ะ
แข็งโป๊กเหมือนไม้แบบเคาะเคาะเคาะคือแข็งแล้วก็แบบเอามาขูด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 จนจนเป็น flake เล็กๆแบบนี้ซึ่งนี่แหละเคล็ดลับอูมามิที่จะทำให้มันหอมหวนดูเป็นญี่ปุ่นขึ้นมาทันทีค่ะคือในสูตรของคุณพ่อก็คือเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อสี่ใช่ไหมแล้วก็ไอหนึ่งส่วนอ่ะคือหนึ่งส่วนสามแต่ว่าเซตเนี้ยจะคู่กับปลาโอสิบห้ากรัมซึ่งอันเนี้ยจะมีถุงละห้ากรัมก็เลยใช้ทั้งหมดห้าถุง
ทำไมใช้เยอะจัง
เขาบอกว่าใส่เยอะๆหลานชอบ ทริคต่อไปนะคะที่คุณพ่อบอกก็คือเราจะไม่คนเด็ดขาดเราจะปล่อยให้น้องโบนิโตะเนี่ยค่อยๆจมลงสู่ก้นหม้อค่ะ
เพราะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่คาวให้มันแบบค่อยๆแบบมีความ infuse ด้วยตัวเองลงไปสู่ก้นหม้อเพราะฉะนั้นอันนี้มันยังเห็นโบนิโตะแบบลอยที่ผิวน้ำอยู่ใช่ปะ
เออ
นางจะต้องจมดิ่งสู่ก้นท้องทะเลลึกก่อนกลับไปสู่พื้นที่ที่น้องจากมา
ไปเรื่อย
พอน้องปลาโอแห้งของเราจมน้ำเรียบร้อยนะคะเราก็จะเอามาตั้งไฟกลาง ให้มันแบบร้อนเล็กน้อยแต่ไม่เอาถึงเดือดนะห้ามคนเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้มันมีกลิ่นคาวของปลาค่ะแต่อยากให้มีกลิ่นหอมของปลาค่ะเพราะฉะนั้นจะปล่อยให้น้องแบบ ทำปฏิกิริยาด้วยตัวเองแล้วก็ห้ามเดือดด้วยค่ะเพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีเอาแค่ควันขึ้นแล้วปิดไฟเลยมีการเคลื่อนไหวอยู่ในก้นหม้อ ที่กรองชาอันผ่านสมรภูมิรบมามากมายเพราะว่าได้กรองทุกอย่างที่ไม่ใช่ชาด้วยค่ะเราจะเอาสิ่งนี้มากรองปลาโอแห้งออกไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทิ้งอันนี้ไว้ให้เย็นก่อนเสร็จแล้วก็จะเอาเข้าตู้เย็นค่ะแล้วก็จะได้น้ำซียุที่เย็นชื่นใจค่ะ
แช่จนกว่าจะเย็นนะคะแล้วเรามากินหมี่เย็นชื่นใจกันค่ะ
และนี่นะคะก็คือโซเมนกับโซบะยี่ห้อที่บ้านวอวอชอบกินค่ะ
ค่ะ
ขอเริ่มที่โซบะกันก่อนจะบอกว่านี่คือยี่ห้อ Number One Soba ซึ่งยี่ห้อนี้นะคะมีปริมาณโซบะถึง เจ็ด สิบเปอร์เซ็นต์ และมีแป้งสาลี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คือถ้าเกิดอยากกินเส้นโซบะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราต้องไปกินถึงญี่ปุ่น
แต่จะบอกว่าโซบะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในญี่ปุ่นก็หายากมากๆแล้ว
ใช่เพราะส่วนใหญ่เขาจะผสมแป้งสาลีเข้าไป
อืม
แต่ด้วยความที่วันนะคะ ตอนนี้ยังกินแป้งสาลีไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นโซบะก็คือทางออก อีกเส้นหนึ่งที่เรากินไม่ได้ในช่วงนี้แม้ว่าเราจะ love มากก็ตาม ก็
นั่นก็คือโซเมนค่ะ โซเมนนี่คือแป้งสาลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มีความเด้งดึง mass เด็กชอบ แมวชอบ ซึ่งอันนี้คือยี่ห้อโจชูอาคากิโซเมนนะคะ
อืม
ก็คือยี่ห้อนี้เราชอบบ้านเราชอบเพราะว่าเส้นมันเล็กเล็กเหมือนเส้นผม Angel Hair
ใครนึกภาพไม่ออกก็คือเหมือนแบบเวลาเราเห็นในหนังญี่ปุ่นหรือท่องเที่ยวญี่ปุ่นที่มันจะไหลมาตามไม้ไผ่แล้วก็คีบกินคีบกิน
คนญี่ปุ่นชอบกินในฤดูร้อนนะคะ
ใช่
โอเค เริ่มลวกเส้นกันดีกว่า
โอเค
เลือกกระทะค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นทริคที่พ่อบอกมาว่าให้ใช้กระทะแบบกว้างๆ เวลาเราโยนเส้นโซบะลงไป มันจะได้ไม่ไม่ตั้งๆอย่างเงี้ย มันจะได้แบบจมน้ำไปให้หมดเลย เราจะใช้เส้นหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ซองหนึ่งมีสองร้อยกรัม นั่นแปลว่าเราจะใช้ครึ่งถุงค่ะ หลังซองบอกว่าให้ต้มไปประมาณ สี่ถึงห้า นาที แล้วก็หรี่ไฟลง แล้วก็ค่อยชิมว่าเส้นสุกนุ่มดีหรือยังนะคะตอนนี้เรามีเวลาแค่ห้านาทีในการเตรียมอ่างน้ำเย็นที่ใส่น้ำแข็งค่ะ ตายแล้วค่ะ ลืมค่ะ โลกค่ะ โลก โลก
ให้กูทำอะไรไหม ให้ช่วยอะไรไหม
มึงช่วยเตรียมอ่างน้ำเย็นใส่น้ำแข็งให้หน่อยค่ะอืมอืมมีความเด้งดึงเอาเด้งเป้อยู่อะตอนนี้เส้นอร่อยมากค่ะ เราต้องรีบค่ะ เราต้องรีบถือค่ะถือ
ไม่ได้
ถือ แล้ว เอาไปไว้แล้ว
โอ้ยเสียว
จะเทแล้วนะ
โอเค
เก่งนะ ขอชิมเส้นหน่อยซะหน่อยนะคะ ขอบอกว่ามันพอดีมากอ่ะตอนนี้เรายังไม่พร้อมกินเพราะว่าเรายังไม่ลวกโซเมนนะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเส้นโซบะเข้าตู้เย็นไว้ก่อน คุณพ่อบอกว่าไม่ควรทิ้งเส้นโซบะแช่น้ำไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะส่งมันขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็นก่อน แล้วก็ปิดฝานะคะ เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ มาสิ่งที่วันต้องทำคือลวกโซเมนนะคะ เอาโซเมนออกมาหนึ่งมัด
ตื่นเต้นจัง
มึงต้องมีสติมากเพราะว่าโซเมนสามนาทีสุก
เหมือนเข้าเกมการแข่งขันอะไรสักอย่าง
โซเมนหนึ่งมัดนะคะ พอน้ำเดือดใส่ลงไปค่ะ น้องบางมากและน้องจะใช้เวลาลวกแป๊บเดียวเท่านั้น
แต่ว่าเส้นโซเมนก็มีหลายประเภทนะคะ มีแบบเส้นใหญ่กว่านี้ด้วย แต่ว่าที่บ้านชอบแบบเส้นแบบเล็กๆแบบนี้
จับเวลาสามนาทีค่ะ เร็วค่ะ
เฮ้ยรหัสอะไร
เร็วค่ะ เชฟเตือนคุณแล้วนะคะ
สาม
และระหว่างนี้ไปเตรียมอ่างใส่น้ำแข็งค่ะ โอเค พร้อม น้ำแข็งพร้อม ต่อไปค่ะ ไปดูโซเมนค่ะ พอเดือดเติมน้ำหนึ่งถ้วย
เหลือแล้ว
เติมน้ำหนึ่งถ้วยเพื่อลดอุณหภูมิค่ะ
แต่ความจริงถ้าโซเมนไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่ได้กูกินต้องอร่อย
เพราะว่าอีฉันไม่ได้กิน เอ๊ะเรากินแป้งสาลีได้เหรอ
<laughs> ไม่ทันแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ปิดไฟเลยได้ปะ
ปิดไฟเลย ปิดไฟเลย รู้สึกยังไงคะ ได้กินเส้นโซเมนหนึ่งคำ
เส้นโซเมนอร่อยมากเลยค่ะ มีความแบบดึงๆของแป้งสาลี และกลูเตน
นี่มันขนมจีนนี่ เหมือนเลย
เอาละค่ะ เราจะกินแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือใส่เนงิหรือต้นหอมซอยลงไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมีต้นหอมอะไรที่บ้านก็ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ วาซาบิค่ะ ใส่ลงไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชอบวาซาบิก็ไม่ต้องใส่ได้อยู่ดีนี่เอง ทำตามใจเราอย่างไรก็ได้อืมโอเคนะ เทียบเท่าคุณพ่อได้เลย
เธอ เธอกินผิด เธอต้องไม่กัดเส้น คนญี่ปุ่นเขาไม่ให้กัดเส้น
อ่ะ ซูดนะ ลองซูดดูนะ อืม
อร่อยยังไง
อร่อยเลย อัตราส่วนน้ำจิ้มเป๊ะเป๊ะเป๊ะถือว่าเหมือนของพ่อดีงามมาก
การทำน้ำอันนี้กินเองมันดียังไงคะ
จริงๆน้ำซือยูนะคะ มันก็มีสำเร็จรูปขายเหมือนกัน ซึ่งมันก็จะอยู่ในลักษณะขวดเป็นแบบเข้มข้น แล้วเราก็จะเอามาต้องเอามาไดลูทน้ำเสร็จแล้วก็ค่อยกินกับไม่ว่าจะเป็นโซเมนหรือโซบะก็ตาม แต่ว่าการที่เราทำเองอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่ามันรู้สึกหอมกว่า คือกลิ่นปลานี่แบบชัดเจนมาก
มาตามพี่แววกินโซเมนบ้าง
ไป
อ่ะก่อนอื่นขอปรุงก่อนเหมือนกัน อิตาดากิมัส อ่ะนะคะ ไม่ได้ไปญี่ปุ่นก็เที่ยวทิปกันอยู่บ้านนี่แหละค่ะตายแล้วเส้นที่วันลวกดูดีมากนะคะ ความเก๋คือเนี่ยเส้นมันจะแบบซึมซับน้ำขึ้นมาโดยที่เราแบบแค่เอาไปดิบ อร่อย รู้สึกภูมิใจในตัวเอง จะบอกว่าบ้านเนี่ยเวลากินโซเมนหรือโซบะ จะกินน้ำซีอิ๊วแบบกินแบบล้างผลาญกินแบบซดเป็นน้ำซุปกินแบบเยอะมาก เพราะฉะนั้นการทำกินเองของเราอ่ะก็คือแบบได้เยอะเท่าที่ต้องการ มันจะไม่เหมือนแบบเวลาไปกินที่ร้านแล้วก็ต้องแบบขออีกค่ะขออีกค่ะ <laughs> กินล้างผลาญได้ตามที่ต้องการค่ะ แล้วก็ทำเก็บไว้กินได้หลายวัน อืมเส้นโซเมนดีมากเลย มีความหยุ่นกำลังดี แต่ว่าสิ่งที่มันจะมีไม่เหมือนเส้นโซบะก็คือมันจะไม่มีกลิ่นเหมือนเส้นโซบะนะ เส้นโซบะมันจะมีกลิ่นหอมๆของบัควีทธัญพืชอะไรอยู่ นี่แหละค่ะ เหมาะกับอากาศร้อนเมืองไทยเป็นที่สุด จะบอกว่าวอวอชอบกินซูยูเนี่ยกับเต้าหู้ด้วย เดี๋ยวจะเอามานำเสนอ รอแป๊บนึงค่ะ และนี่นะคะก็คือเต้าหู้โอตาโกะค่ะ เป็นเต้าหู้ที่บิมกินแหลก proudly present มากราวกับนางเป็นพรีเซนเตอร์เองค่ะ จะบอกว่ามันขายดีมากนะ หลังจากที่บิมรีวิว เพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปตามล่าหามัน มีขายที่ฟูจิซูเปอร์ของเข้าวันพุธ แล้วก็มีที่กูเม่มาร์เก็ตที่พารากอนกับเอ็มควอเทียวอวอก็กินตามที่นางเอามาให้กิน แล้วก็พบว่าโอ้มันอร่อยมาก มันแบบเนื้อมันนุ่มเนียนราวกับคัสตาร์ด เต้าหู้อันนี้นะคะ บิมแนะนำให้กินกับโชยุดาชิค่ะ กล่องน่ารักมาก ทำเป็นรูปกล่องนม ซึ่งก็ลองกินแล้วชอบเหมือนกัน แต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่ามันเค็มไปหน่อย แล้วก็มีวันที่นึกครึ้มที่พ่อทำหมี่เย็นพอดี เราก็เลยเอาซีอิ๊วของพ่อมากินกับเต้าหู้ตัวนี้ ปรากฏว่า love กว่ามาก มันอาจจะเป็นเพราะว่าความเค็มมันรุนแรงน้อยกว่าแบบกล่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันมีความหวานปะแล่มปะแล่มและที่สำคัญคือมันมีความสดได้ ก็เลยชอบ อืมคือเต้าหู้อันเนี้ยมันนิ่มมาก โดนอวัยวะในปากเรากระแทกกระทันปุ๊บมันเหลวปั๊บ แล้วน้ำซีอิ๊วก็แบบสเปรดฟึบ ตัดกัน ข้อดีของเต้าหู้อันเนี้ยคือมันหอมถั่ว หอมถั่วแบบมัน รู้สึกได้ถึงความมันและมีความหวานปะแล่มปะแล่มนิดนึง ชอบมาก แล้วพอกินกับซีอิ๊วก็คือดีงามค่ะ จบแล้วค่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูกันนะ ว่าจะชอบหรือเปล่า อันนี้เป็นเมนูประจำบ้านวอวอเลย ขอบอกว่า แอดไวซ์เดอร์ มากๆ